เฮ้ยอย่าลืมฟันปลอม
เปเป็นเปเป็นแสนแขนไม่ได้จับ
เอาเอาฟันปลอมไปด้วยอย่าลืมอย่าลืม
เปเป็นแสนแต่แขนไม่ได้จับไอ้เหี้ย
แขนไม่ได้จับเกินแสนด้วย
ในคุกกับในบ้าน
เกินอยู่แล้วเกินอยู่แล้วไอ้เหี้ยเกินอยู่แล้วไอ้สัตว์แต่แขนไม่ได้จับเลยไม่รู้ว่าโดนหลอกหรือเปล่าไม่รู้ว่าโดนหลอกหรือเปล่าไอ้สัตว์
เออที่จริงครับ
โดนหลอกหรือเปล่าไอ้หนู
โดนหลอกอะไร
เปเป็นแสนแต่แขนไม่ได้จับเลยได้จับบ้างยังอะ
อะไรอะไรอะไรเกี่ยว
จับยังอ่ะจับยัง
จับยังอะจับยังอะจับยังอะ
เฮ้ยผมก็ผมก็ไม่ได้เหมือนคุณนะครับคนแก่อะ
ทำไมอะกูทำไมอะ
เออทำไม
กูทำไมอะกูทำไมอะ
มันออกคุกแล้วครับมันหนีออกคุกไปแล้วครับลุง
มันอยู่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  กว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งเมียมันมีผัวใหม่แล้วเว้ยเชื่อกูเลย
ใช่ครับจริงครับ
คิดอย่างกูปะ
เห็นหลายรอบแล้วครับ
เดี๋ยวก็มาร้องไห้หาเราอีก
ใช่ครับไม่มีใครรักมันจริงหรอครับมีแต่เขาหลอกเอาหลอกเอาผลประโยชน์มันครับ
เออ
พี่ผมผมผมเห็นมาเป็นปีแล้ว
เออมึงเล่าให้ฟังได้มึงเล่าให้ฟังได้มึงเล่าให้ฟังได้
ทุกรอบเลยครับผม
แต่แต่เมียมันตายไปแล้วไอ้เหี้ยเมียมันตายไปแล้วไอ้สัตว์
เออจริงครับลุง
เมียมันตายไปแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยตายเมียตายต่อหน้าแต่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไอ้เหี้ยทำเป็นพระเอก เอ วี เฮ้ย เอ็ม วี ไอ้สัตว์เดินอย่างเงี้ยเดินทำหน้านิ่งดึบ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 เนี่ยไอ้เหี้ยคิดว่าตัวเองหล่อมั้งไอ้สัตว์
เออทำเป็นร้องไห้เลยครับจะมีร้องไห้เสียงเศร้า
เออเหี้ย
สะอื้นแล้วน่ะ
ทำเป็นเท่แต่ปกป้องใครไม่ได้ควยกระจอก ยังกระแดะมันใช้นามสกุลกูอีกไอ้เหี้ย
ใช่ ปกป้องใครไม่ได้เลย
ร้องไห้แล้วไอ้เหี้ยร้องไห้แล้วขี้มูกโป่งแล้วไอ้สัตว์
นี่ให้พี่จีทัศน์พูดมันเลย
เฮ้ยจีมึงพูดกับมันดิจีมึงพูดกับมันดิมึงพูดกับมันดิมึงคุยกับมันดิไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบ๊อบเนี่ยไอ้สัตว์
ลงมา
ไม่อะลุง
มันร้องไห้ขี้มูกโป่งอยู่ตอนเนี้ย ว่าไงจ้าบูดูบ๊อบ
อะไรเพื่อน
ร้องไห้อยู่หรือเปล่าดูบ๊อบ
อะไรอะ
น้ำตาไหลข้างเดียวไอ้สัตว์ มันมีเมียเว้ยมันมีเมียคนหนึ่งแต่มันปกป้องไม่ได้ไอ้เหี้ย
โห สมเพศว่ะไอ้เหี้ย โอ้โห
ดึกละดึกละดึกละ
รู้เลยนะเนี่ย
มึงรู้ไหมตอนกูฆ่าเมียมันอะแล้วกูจะให้มันแบบเมียมันตายต่อหน้าแล้วมันก็ทำท่าเดินอย่างงี้ไว้ นี่นี่เดินเดินทำหน้าคือผมไม่สนหรอกลุง ผมไม่เอา
เเยโดเยโดมึงดูหนังเยอะปะเนี่ยไอ้ไอ้บ๊อบ
ผมไม่เอา
ดู เอ็ม วี เยอะ
โอ้สงสารเขาว่ะไอ้เหี้ย เขาชอบมึงได้ไงวะ
เออ หัวหน้าแก๊งไงหัวหน้าแก๊งไง
ลุงมันได้ยินผมปะเนี่ย
ใช่ครับ
อุ่นหูไป
เป็นหัวหน้าแก๊ง
มึงมึง
แล้วมั้ง
ไง
ลองไปถามหนูมาเลยดูดิทำไมเขาชอบอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
มึงไปถามดูดิ
อะไรวะจีอะไร
ไม่รู้มันไม่รู้มัน
ด่ามึงไอ้สัตว์
เออไม่รู้นะ
เออกูรู้กูรู้กูรู้
ยังคบกันดีกว่า
รอใครคิดพวกโมงไอ้เหี้ย
อุ่นหูไปแล้วลุง เอ้า
ใครมันมาชนไว้สัตว์
เอ้า โอ้โห
เหี้ยใครจอดรถวันนี้
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โหไอ้
โอ้โหไอ้
ไอ้โค
เหี้ย
ไอ้โคมึงมึงกูจะเล่าอะไร
หน้าหมา ไม่ครับลุง
มึงขับ
ให้ฟังเว้ย
สวัสดีครับ
ย้อนสอนทำไม
มึงรู้จักไอ้เหี้ยบ๊อบใช่ไหม
รู้จักลุง
กูกูอ่ะเคยฆ่าเมียมันเว้ย มึงคิดว่า
โห
ฮะ
ผู้ชายโคตรเท่ป่ะปกป้องเมียตัวเองไม่ได้ไอ้เหี้ย มึงคิดว่าไงวะ
ผมเพศไงโค
ถุน
<laughs>
สถุนหมาจริงๆ
แล้วมึงชนรถกูไหมเนี่ย
มึงไปจอดทำเหี้ยอะไรกลางถนนอ่ะ
มึงว่าทำไมเฮ้ยมึง มึงว่าทำไมเขาชอบไอ้บ๊อบวะมึงเล่าให้กูฟังหน่อยดิมึงคิดว่าไงวะมันมีดีตรงไหนวะมึงลองเล่าให้กูฟังดิว่ามันมีเหี้ยอะไรดีบ้าง
อ๋อมันดูเผินๆแล้วมันดูดีไง
โอ้
ดูยังไงวะ
แบบดูแต่ภายนอกไงลุงเขาอาจจะดูเผินๆมันต้องดู
เออ
โอนหน่อยครับไม่ได้ยินครับ
นานๆมันดูเผินๆไงมันต้องดูนาน
เออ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 
มันอยู่ตู้ปลาได้ไงเนี่ย ลง
อุ้มกากไอ้โดนจับไอ้เหี้ย
ๆโอ้โห
จบแล้วแม่งน่าสมเพชว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันร้ายไอ้สัตว์ มีผู้หญิงในแก๊งมาเยอะไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยแอบคบใครบ้างอะในบ้านไอ้สัตว์แต่เมียจับไม่ได้ไอ้เหี้ย
โอ้โหจริงเหรอ
เออ
เชี่ยไอ้บ๊อบมึงทำแบบนั้นเลยเหรอ
เฮียจริงเฮียจริงอันนี้เฮียจริง
ทำเป็นแบบคนหล่อไอ้เหี้ยพระเอกไอ้สัตว์แต่ที่ไหนได้มีเมียหลายคน
โอ้โหคบกับผู้หญิงในบ้านเนี่ยนะ
เออ
แก๊งอะไรเนี่ย
ฮัลโหล
แก๊งด็อกกี้ไอ้เหี้ย
เออเออเออแป๊บนึงแป๊บนึง
ด็อกจี้
โทรกล่องซ่อมมาหนึ่งเลยไอ้สัตว์ชนรถกู
ครับลุงมันเทคสองไป
อะไร
มาส่งศพครับลุง ศพหล่นอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ
เอามาหนึ่ง
กูไม่มีอะไรอีกที่อ่ะ
นี่เอ๋อนี่คนเอ๋อ มันมีเอ๋ออีกหนึ่งเหรอ
ไอ้กั้วไง
เอ๋อสามวะ
เบอร์สามเบอร์สามแต่ยังดีกว่ามันอะเออเป็นร้อยไอ้เหี้ย
<laughs>
เออเป็นร้อยไอ้สัตว์
ตีต่อยสักเดือนก็ได้ถึงร้อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มาเล่นตอนตำรวจน้อยๆไอ้พวกเนี้ยไอ้เหี้ยเก่งแต่อยู่ในบ้านไอ้สัตว์แบบเน้นคนเยอะแล้วตีตำรวจไอ้เหี้ย
ใช่ครับตีตำรวจ
สมเพศไอ้สัตว์
โห โห
มีดีแค่คนเยอะอะไอ้เหี้ยพวกมึงอะ
อันนี้ลุงเล้ามันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
อืม มันรู้สึกมันจะยิ้มอยู่ไอ้เหี้ยนะตอนกูด่ามันอะ
ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยอย่ารู้ดีดิโอ้
โอ้เป็นโรคจิตเลย
กำลังสนุกบัฟต่อเร็ว
เป็นโรคจิตเลยเนี่ย
เออมันไม่มันมันไม่มีเหี้ยอะไรจะพูดกับกูไงไอ้เหี้ยมันก็เลยทำท่าหัวเราะกลบเกลื่อนไอ้สัตว์เนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ แบบไม่มีไม่มีปัญญาบัฟเลย
เออไม่มีปัญญาไงเหี้ยไม่รู้จะพูดอะไรไงไอ้สัตว์
อยู่ต้องอยู่กับเพื่อนก่อนครับถึงจะแบบเยอะถึงจะนี่
เออ เขาเรียกว่าอยู่คนเดียวหน่อยไอ้เหี้ยอยู่กับเพื่อนที่ปากดีไอ้สัตว์
เออ
ใช่ครับ
คนอย่างนี้มันเรียกว่าอะไรวะไอ้โค
เฮ้ย
ชอบปากดีตอนเริ่มแล้วก็ตายหมดเนี้ย
ถ้าเจอลุงนานเดี๋ยวนี้ลุงแซบขึ้นนะเนี่ย
อืมธรรมดา
แซบขึ้นนะเนี่ย
แค่กูกับมันเฉยๆแต่คนอื่นกูเฉยๆอะ แต่ไอ้เหี้ยเนี่ยต้องโดนสักสักทีหนึ่งไอ้สัตว์
อ๋อ
มันเอาชื่อกูไงเอานามสกุลกูไงไอ้เหี้ยมันต้องใส่จะเอากรรมพันธุ์หลานเหลนโหลนมั้งไอ้เหี้ยเอาให้กูฆ่า
เอาไปหลอกหญิงครับลุงเอาหลอกหญิง
เออไอ้เหี้ย
เอาลุงไปหลอกหญิง
เราหยิกด้วย
อ๋องี้นี่เอง
หลอกหญิงว่าได้หยุดหยุดนามสกุลจันทคารนะไอ้สัตว์เอาหญิงก็เอาดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ นามสกุลกูมันดังไงไอ้สัตว์ต้องเข้าใจ
ด้วยหรือเปล่า
ใช่
ธรรมดาลุง
อืมธรรมดา
แกงหมาลุง ธรรมดา
นะ
แกงมันไม่ใช่อะลุง
แก๊งมันแก๊งมันตำรวจอยู่ ให้มันได้ใจไปสักวันหนึ่งไอ้เหี้ย เพิ่งกลับมาอุ้มได้แค่แค่สามเคสวันเนี้ย
เอบีบแต่
ปกติทำไม่ได้เลย
ว่า ฮะ ไม่รู้ดิไม่ได้สั่งนะ
ทำไมมันไม่สนใจลุงเลยอะ
ลุงคนนี้หรือเปล่า
นะ
ลุงแก่ๆคนนี้หรือเปล่าสั่งของอ่ะ
โอ้โห
ธนาคารได้สั่งของไหมครับ
สั่ง
สั่งอะไรครับ
สั่งเลือดอ่ะ
สั่งเลือดจากมึงอ่ะ
<laughs> เรียกแท็กซี่มาดิเมื่อกี้เขาส่งของอ่ะ
ไอพี่เขาฝากผมมาแล้วเนี่ย
เออ
ไปสั่งอ่ะ
ได้มาดีประกันอาวุธมึงเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ไปสั่ง แปดครับ
เหลือแปดโอ้น้อยจังเลยอ่ะไอ้เหี้ย โอ้น้อยมาก เฮ้ยแล้วตอนเช้าพวกมึงหายหัวกันไปไหนวะกูถามจริง หรือว่าไม่กล้าอุ้มตอนเช้าอ่ะกลัวสมชายเหรอกลัวสมชายไม่ให้ตังค์กินข้าวเหรอ
อืมไม่ ตำรวจไม่พอตำรวจไม่พอ
นี่ไงเดี๋ยวตอนเช้าก็พอแล้วนี่ไง
นี่ไงก็นี่ไงรอตอนเช้าก่อนไง
อ่าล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 า
ไง หลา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 
ที่ผมยังชิวอะพี่
เฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวใกล้ถึงวันหยุดของกูแล้วเนี่ยจะไหวหรือเปล่าเนี่ยมึงอ่ะ
อะไรคือวันหยุด
เดี๋ยวกูจะหยุดแล้วเนี่ยจันทร์อังคารเนี่ย
บัตรเหรอพี่
อะไรอ่ะ
กูหยุดวันที่หนึ่งไง วันอาทิตย์ วันที่สองวันที่สามไหวเปล่ามึงอ่ะ
อ่ะ วันที่วันอาทิตย์วันที่หนึ่งวันที่สองวันที่สาม
ใช่มึงไหวหรือเปล่าเนี่ย
ใครหยุดอ่ะ
กูไง
คนเดียวเหรอ
ใช่คนเดียวไง
อ๋อ ไหวไหวไหว
ไม่ไหวหรอกมั้ง
ไม่ไหว แกงพี่โหดอ่ะใครจะยอมอ่ะมีมีพี่มาดีคนเดียวผมก็ยอมแล้วจริง
เออ
เออ
ธรรมดาไอ้เหี้ย
คุกเข่าดิคุกเข่าดิคุกเข่าดิเอาคุกเข่าดิ
ๆมีพี่มาดีคนเดียวก็ยอมแล้ว
เอาดาคนมันเก่งนะ
ก็ต้องยอมอยู่แล้วเพราะกูได้ไปอีสปอร์ตไอสัตว์แต่มึงอะทำเหี้ยอะไรอะ
เออเออใช่ครับใช่ครับ
ได้ได้ที่เท่าไหร่ได้ได้ที่ไหนได้ที่สองไอสัตว์ทุย
เออมาทีหลังอยู่ที่หนึ่งก็ร้องเลย
นี่ผู้เล่นผู้เล่นพรสวรรค์ผมเองนี่พี่มาดี
จริงฝีมือก็แตกต่างกันแล้ว
ใช่ ที่หนึ่งแถมแถมไรพายเลยวะ
เอ็ม วี พี ตลอดผู้เล่นพรสวรรค์
ใช่ครับใช่ใช่
จริง
ของจริงพี่มาดี ของจริงคนนี้
เอ็ม วี พี ที่ฟันเพื่อนนะนะมาดีอะ
โอ้โห
อีกคนละ
ได้ข่าวว่าซึมไม่ใช่เหรอว่าว่าโทษโทษตัวเองไม่ใช่เหรอว่าตัวเองเล่นไม่ดีพอ
พูดไปพี่เอ็ม วี พีที่สิบกว่า
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
อะไรอะ
เออ
ไม่ดีอะไรอะ
อะไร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 
ที่ฟันเพื่อนอะ
เออเออ
ไม่ดีพอตัวเองได้เล่นเปล่า
เออ
โอ้
โอ้อย่างน้อยผมก็ไม่ได้ลงอะ
เฮ้ยแรงเกินแรง
ไม่ลงไปแทนเพื่อนนะ
กูลงมาผมก็แพ้
ไม่ลง
เอ้ย
เหมือนเดิมอ่ะ
ลงก็ค่าเท่าเดิมไอ้เหี้ยลงมาก็ค่าเท่าเดิมไอ้สัตว์
มันยาวไง เออลงมายิ่งหนักกว่าเดิมอีกครับลุงผมว่า
โอ้ยร้องหนักกว่าเดิม
ต่อยก็ต่อยไม่เป็นไอ้เหี้ยทำทำท่าแบบว่าเล่นแต่สนับไอ้สัตว์โอ้ยไอ้เหี้ยกะโหลกไอ้สัตว์ ฝึกอีกร้อยปีก็ไม่เท่ากูหรอกมึงอะ
ไม่ไม่ได้ต่อยเก่งอยู่แล้วนะ
เหรอกูก็ไม่ได้ต่อยเก่งอยู่แล้วนะ
ไม่อยากต่อยเก่งอยู่แล้วด้วย
โอ้ต่อยมาก็กลัวสู้คนอื่นไม่ได้อยู่ดีอะมึงอะมีดกับกูก็ได้นะไม่มีปัญหาไอ้เหี้ยมีอะไรที่เก่งบ้างชีวิตมึงอะ
ไม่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 อยากเก่ง
ฮะ
เก่งนะ
อะไรอะไรเก่ง
เก่งเรื่องด่าคนแก่
เย็ดเก่ง เย็ดเก่ง
<laughs>
เหรอ ไอ้บ๊อบ
อะไรนะ
เย็ดเก่ง
เออผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ลุง
ฮะกูกูเก่งอยู่แล้วลูกกูสองไอ้สัตว์
ฮ่า โคตรซิ่ง
ซิ่งอยู่แล้วไอ้เหี้ย
มันเก่งเลยอ่ะ
ไปไปล่าเมียมันดีกว่าปะเฮ้ยอะไรนะน้องสาวมันอะไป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 
ไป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 
ไปดีกว่าไอ้เหี้ยมันคุยกับหมาไอ้เหี้ยคุยกับมึงอะ ตำรวจเท่าไหร่แล้ววะอ้าตำรวจยังสิบอยู่ไอ้หนู
This is cool กูให้มึงเช็คดู When I come through J to the K มึงโดนกู slay within one เชื่อว่ามึง sorry I can do และมึงไม่ใช่เพื่อนตอนนี้กูแม่ง get the champ โทษทีไอ้น้องมึงแค่มองโดน be me get out.